แต่ละมื้อแต่ละเว็นปวดหัว จักหยังเป็นหยัง แล้วบ่เซาจักเทื่อ ลูกน้องรายงานมาว่าบักมื้อวาน บักหัวตะพานมื้อวานกลับเข้ามาทุ่งนาอีกแล้วครับ ผมก็ยากอยู่ร้านพี้ รับลูกค้าอยู่บนพี้ โทรถามมันก่อน
ฮัลโหลครับ
เออ เป็นจั่งใดเกาะ มันมีหยังเกาะ บอกมาดู
คนเมื่อวานครับ กลับมาอีกแล้วครับผม
แน่ กลับมาอีกล่ะ
แม่นครับผม
มันมารถหยังล่ะ
มารถ มีรถ นั่งรถนำกระบะรถคอกมาบ่ครับ เขามาส่งลงนี่ครับ
ส่งลงหน้าทุ่งนาบ่
แม่นครับผม
โอ้ยเนาะ มันมาหยังล่ะบัดทีนี้
มาเนี่ยครับ แต่ว่ามื้อนี้มาอาการบ่คือเมื่อวานครับ บ่เมาครับมื้อนี้
เมาบ่
บ่ บ่ครับ มื้อนี้บ่เมาครับ เว้ารู้เรื่องครับมื้อนี้
เว้ารู้เรื่องอยู่บ่
แม่นครับผม
แล้วมันมาเฮ็ดหยังบัดทีนี้
มาบ่ครับ ว่ามาครับ ถ้าหาอ้ายนะครับ มาให้อ้าย อ้ายอยู่ไสนะครับ มาหา
ตอนนี้มันอยู่จั่งใดตอนนี้
ตอนนี้อยู่นี่แหละครับ อยู่ตรงนั้นครับ ผมขึ้นไปหาครับ ก็เลยบอกว่าให้มานั่งรออยู่คอกควายครับ
บ่เมา บ่เมา บ่อาละวาด บ่คลุ้มคลั่งตั๋ว
บ่ครับ ว่าเป็นคนละคนครับกับเมื่อวาน
เป็นคนละคนเลยบ่
ครับผม มื้อนี้เว้าฮู้เรื่องครับ ถามหยังก็ฮู้เรื่องครับมื้อนี้
มันยังอยู่บ่ล่ะตอนนี้
ยังอยู่อยู่ครับผม ผมก็เลยถามว่ากินข้าวยังครับ ก็เลยหาข้าวให้กินนะครับ หาน้ำ
หาข้าวหาน้ำให้มันกินก่อน ถ้า
ครับผม
โอ้ยเนาะ มันยังบ่ไป มันบ่ไปทางอื่นต่อบ่เดี๋ยวนี้ หรือมันสิมาถ่าอ้ายอยู่
สิถ่าอ้ายก่อนครับ ว่าซั่นครับ
เอา โอเค ซั่นอ้ายก็ให้มันถ่า เบิ่งมันถ่าแทนอ้ายก่อน เลี้ยงเบิ่งมันถ่าอ้ายก่อนเด้อ
โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวคันเป็นจั่งใดอ้ายสิลงไป
โอเคครับ
โอเค โอเค โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปวดหัว สรุปแล้ว เมื่อวานผมไปส่งถึงขึ้นรถโดยสาร ทราบข่าวลูกน้องโทรมาว่าโผล่เข้ามาทุ่งนาอีกละ จักแนวใด ก็เบิดคำสิบอก ก็เดี๋ยวค่อยลงไปพูดคุยกับเขาอีกทีนะครับ เดี๋ยวค่อยว่าเขาเป็นแบบใดจังได อ่ะ เดี๋ยวจังลงไป สต็อปก่อนแล้วกัน ครับ ผม งานก็หลายหลายพี่น้องแต่ละมือจากภารกิจในหน้าที่จากธุรกิจจากกิจการต่างๆ และที่สำคัญเลยที่บกพร่องไม่ได้เลยก็คือมารับลูกสาวที่โรงเรียน สวัสดีจ้าได้ลูก จ้าเด็กหญิงชนกฤมลน้องพาขวัญนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เธอ นะครับ และหมอที่มาจาก หัวตะพานหมู่บ้านครับ แจ้งว่าลูกน้องแจ้งว่ากลับมาทุ่งนาผมอีกแจ้งว่าผมสิฝ่าวมาตรวจสอบมาพูดคุยจังไดเป็นแบบไหนอย่างไรอีกครับ โอ้ยแต่ละมือแต่ละเว้นมีแต่แนว แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมก็จะสร้างประโยชน์ให้ครับสังคม ประชาชน และก็แผ่นดินครับ สัญญาจะเป็นคนดีของแผ่นดินตลอดไป นะครับ มาถึงแล้วลูกปะให้คุณอาเปิดรถให้ มาถึงแล้วถึงทุ่งนาแล้ว โอ้ยลูกสาวพ่อไหนกระเป๋าลูกหนู กระเป๋าหนูละลูก โอ้ยแผ่นดินรูปหล่อ มารายงานพ่อสิลูกมาแต่ไสอีกเขาไปไหนแล้ว ฮะ คน ผู้ชายที่มาแต่ไสอีกเมื่อวานน่ะลูกอยู่ไหนครับ ฮะอยู่ไหนครับ
ถามนายอิ่มสิครับผมอยู่หลังฟาร์ม
อยู่หลังฟาร์มเหรอลูก
ครับ
อ๋ออยู่หลังฟาร์มเนี่ยทุกครับได้ลูกทุกครับกล้องก่อนทุกครับกล้องทุกครับหล่อมากลูกรักอาบน้ำแล้วใช่ไหม อาบน้ำแล้วเนาะลูกเนาะเอ็มอยู่ไหนอะเอ็ม ฮะ
นายอิ่ม
อยู่ล่างใช่ไหม
นายอิ่มรู้ความเป็น
เดี๋ยว
เอาไปไว้ข้างในใช่ไหมคะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ที่ฟาร์มนู่นนะคะ
สวัสดีครับสวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับนะครับมือนี้ เวลานี้ผมเพิ่งเดินทางมาถึงทุ่งนา เพื่อจะมาพูดคุยกับชายเมื่อวานนี้ที่ว่าอยู่หัวตะพาน เมาว่านเมา ผมหลังจากเสร็จผมก็เลยเอาไปส่งไว้ที่บขส.ให้ตังติดตัวเพื่อจะเดินทางให้เดินทางกลับไปหาลูกหาเมียที่สระบุรี แต่ปรากฏว่าวันนี้ผ่านมา24 ชั่วโมง ลูกน้องแจ้งมาว่ากลับมาทุ่งนาผมอีกนะครับอยู่ใส่ล่ะ เฮ้ย
พ่อครับลุงครับพ่อครับลุงครับมาต้อนรับ
ไหนอยู่ไหนครับลูก
ไม่ครับพ่อ นี่ครับพ่อ
อู้
ครับพ่อครับลุงครับ
เงินอุบลทำไมตัวใหญ่จังเลย
พ่อขาไหนครับ พ่อลุงครับ
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะลงไปพูดคุยกับเขานะครับเดี๋ยวขออนุญาต ทำธุระภารกิจครอบครัวกับภรรยาและลูกและเมียก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยว่า จะเอายังไงกับชีวิต
นู่นครับพ่อนู่นครับพ่อนู่น
ที่กลับมาอีกนี้เดี๋ยวเอ็มพี่ถามหน่อยตกลงเขามารถอะไรเมื่อเช้า
ค่ะ เขาโบกรถมารถกระบะมาส่ง
เหรอ
ค่ะเขาบอกว่าเขา
แล้วเมาไหมรอบนี้
ไม่เมาค่ะ
รอบนี้ไม่เมาเนาะพูดรู้เรื่องไหม
ค่ะ รู้เรื่องค่ะ
รู้เรื่องใช่ไหม
จ้ะ
แล้วมันมานี่คือประสงค์อะไรจะมาขอทำงานหรือยังไง
เขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกไม่มีเงิน
ก็ทำตัวแบบนี้ไม่รู้จักทำงานหางานทำ ถ้าดีๆเฮ้ย เฮ้ยขึ้นมานี่ดิ
เมื่อกี้ผมตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย พ่อก็เมื่อกี้ผมตกใจหมดเลยพ่อขาถ้าพ่อ
อะไรนะลูก
นะพ่ออบเตาอบเสร็จพ่อพาพี่เล่นน้ำด้วยไหมคะ
ได้ครับได้ครับลูกรักนี่
เย้ พ่อครับถ้าพ่อ
นัดเอิญหมอนั่นขึ้นมาดิ ปิดรถปิดยังหรอบ่
ไปแล้ว let's go
อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจครอบครัวเดี๋ยวพอดีขึ้นมาเดี๋ยวผมจะคุยและสัมภาษณ์อีกทีนะครับสต็อปก่อนเลยครับ เดี๋ยวเติมน้ำเปลี่ยนเอ็มเปลี่ยนน้ำแล้วใช่ไหม เฮ้ยมาดิดิ ใส่เอากระเป๋ามานำมึงนี่โอ้เนาะ ชายชาวที่เป็นคนหัวตะพานหมู่บ้านนะครับ วันนี้ ผ่านมา24 โมง ทีมงานลูกน้องแจ้งมาว่ากลับมาอีกนะครับ ซาอยู่บ่รอบนี้ ฮะมึงซาคือหมู่บ้านบ่
บ่ครับ
ฮะมึงกูสัมภาษณ์หน่อยเด้อ
ครับผม
สีซาแบบหมู่บ้านบ่
บ่ครับ
ถอดแมส กระเป๋าใบนี่มึงหอบเลาะลองอยู่ในแถวทงหน้ากู3 มือเลยนี่
ครับผม
มึงขึ้นไปนอนใส
สถานีตำรวจครับ
ฮะ
สถานีตำรวจครับ
สถานีตำรวจ
ครับผม
มึงได้กินข้าวแล้วยังนี่
กินแล้วครับ กินอยู่
กินกับลูกน้องกูเลยแม่นบ่
ผม
เมื่อวาน กับวันนี้ เวลาผ่านไป24 ชั่วโมง หลังจากที่เขาเมา เละเทะอยู่หน้าทุ่งนา ผมก็บ่เอาผมก็เอาไปส่งไว้สถานีรถไฟโอ้สถานีขนส่งในตัวอำเภอ ไปนอนใส
สถานีตำรวจครับ
สถานีตำรวจ
ครับผม
แล้วจังไหนคือเด็กกลับมาอีกมั้นี่
ผมยางมาจากตลาดเงินบ่พอค่ารถครับผมกลับ
สำนึกได้หรือยัง
ครับ
คนทางไหนเอาเว้าอีกดิแบบเมื่อวานดิ เอาเว้าอยู่มึงโย
คนอำนาจครับผมหัวตะพานครับ
บ่เว้าแบบเมื่อวานตัว
บัวครับ
ขอโทษชาวหัวตะพานยัง
ขอโทษครับผม
ที่ผมเห็นกิริยาว่าจาบดี
ครับผม
สำนึกได้แล้วยัง
ครับ
หูบ่ว่า ชีวิตคนเฮาเนี่ย มันมีบ่กี่อย่างที่เฮ็ดให้ชีวิตมันล้มเหลว มึงจำความอ้ายเนาะ
ครับผม
กูผ่านหยังมาหลายกูผ่านคนมาหลายกูผ่าน คำว่าสภาพแวดล้อมของสังคมมาเยอะ
ครับ
สิ่งหนึ่งก็คือ พฤติกรรมของตนเอง
ครับ
พฤติกรรมของตนเองมันแตกแยกยังกันแน่ก็คือการที่มึงดื่มสุราแล้วเมาเละเทะไง มึงคล้องตนบ่ได้มึงก็เลยเฮ็ดให้มึงขาดสภาพทางร่างกายในการทำงาน เช่นเมื่อวานเอามึงมาทั้งเมื่อวานมึงมาขอกูอยู่มาขอโอกาสจากกูกูให้โอกาสมึงเลย กูกลับไปเฮ็ดงานทางอื่นมึงเมาเละเทะทั่วทุ่งนากูเลย คันมึงปรับตรงนี้ได้ ชีวิตมึงอาจจะดีขึ้นก็ได้มึงเข้าใจเนาะ
ครับ
ไอ้เชื่อว่ามื้อวาน เป็นช่วงเวลาหนึ่งที่กูได้เห็นชีวิตมึงซะ
ครับผม
กูก็คิดว่าเวลาหนึ่งของ24ชั่วโมงของชีวิตมึงมึงก็คงจะบ่เละเทะตุ่มเปะทั้ง24ชั่วโมงหรอก
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วนะเวลานี้กูให้อภัยมึง
ครับผม
กูให้อภัยมึง
ครับ
นะ กูก็ยังมองว่าเป็นคนดีได้
ครับ
คนที่ได้รับโอกาสดีๆได้ กูก็คงมองว่ามื้อวานน่ะกูโฟกัสแค่ว่าอ้าวมันอาจจะเป็นช่วงชีวิตหนึ่งของมนุษย์ทุกคนกูก็อาจจะเป็นคือมึงก็ได้หรือหลายๆคนก็อาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงหนึ่งของชีวิตที่มันเจอมรสุมมันเกิดความเครียดก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วกูก็บ่ซ้ำเติมมึง กูก็มองว่ามึงอาจจะเป็นการผ่อนคลายด้วยรูปแบบการใช้ชีวิต
ครับ
เป็นอาจจะเป็นวิถีของมึง แต่ ต่อจากนี้ไปมึงต้องแยกแยะชีวิตตัวเองให้ออก
ครับ
สิ่งที่กูสอนวันแรกกูบอกว่าความรับผิดชอบไง ถ้าหากมึงไม่มีความรับผิดชอบเนี่ย มึงเป็นภาระต่อผู้อื่นมากมาย
ครับ
มึงเมืองกูอะแต่ละมืองานกูเยอะแยะมากมายขันกูบกพร่องแต่หนึ่งอย่างเนี่ยกูก็ถือว่ากูเป็นถิ่มภาระไปเลย
ครับผม
ขันกูบกพร่องต่อเมียกูกูก็ถือว่าเป็นสามีที่บ่ดีกูบกพร่องต่อลูกกูเห็นว่ากูต้องไปรับลูกเลิกเรียนกูก็ยังไปรับลูกทั้งที่กูงานเยอะแยะกูต้องมีงานคดีสืบสวนว่าหาให้ภูมิกับบัญชากูให้ภูมิกับกู งานในฐานะที่ธุรกิจกูอีกเยอะแยะมากมายที่กูเฮ็ดธุรกิจมากมาย
ครับ
กูก็เฮ็ดตัวอย่างมึงเบิ่ง มึงกินเหล้าว่าซ้ำกูกินดอกกูบอกให้มึงกินแข่งกูบ่
บ่ครับ
ฮะ
บ่
เท่านั้นล่ะมึงกับกูอะกินบ่ต่างกัน แต่อย่างที่บอกไงก็คือว่าขันมึงมีความรับผิดชอบ มันก็บ่มีมันเกิดบ่มีปัญหากับชีวิต
ครับ
สิ่งหนึ่งของความล้มเหลวก็คือขาดความรับผิดชอบ นะมึงต้องเข้าใจอ้ายเนาะ
ครับผม
อ้ายสอนมึง
ครับ
อ้ายอยากให้มึงปรับปรุงโตเพื่อยกระดับพัฒนาชีวิตตนเองให้มันดีขึ้น ทุกคน โลกนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือการให้อภัยกันบ่แน่พอเฒ่ามึงอาจจะให้อภัยมึงก็ได้ขันมึงปรับปรุงตัวได้ เมียมึงอาจจะให้อภัยมึงก็ได้ มื้อวานทุกคนเขาสร้างมึงเบิดประเทศนั่นแหละกูก็สร้าง ถือบักฟ้ากูไปไหนหายซาบ่
ครับ
ฮะ
ครับ
เอาจังไดวะที่นี่เอามื้อนี้มาหาอ้ายมึงจะเอาจังไดสิเฮ็ดจังไดกับชีวิตบอกกูมากูพร้อมจะซอยเหลือ
ผมอยากได้ค่ารถสักหน่อยนึงกลับไปที่แก่งคอยเขาครับไปขอเพิ่นเฮ็ดงาน
โอเคอ้ายยินดี ลูกผู้ชายกันจะห้องไห้มึงไห้ออกมาให้เบิดมึงไห้ออกมาต่อหน้ากูนี่ล่ะมีหยังความในใจตอนนี้มึงคือจะห้องไห้น้ำตามึงคือไหล เพื่อกูให้กำลังใจมึงได้ไง
ทางผ่านว่าสิไปหาลูกอยู่คลองไผ่กันเขาคือจะไปเข้าบ้านครับผมผมก็ต้องนั่งรถไฟเตลิดไปลงแก่งคอยเลย
อยากเจอลูกอยู่แม่นวะ เดี๋ยวมึงเอาเบอร์ส่วนตัวไอ้ไว้เด้อ แล้วกูจะขันมีโอกาสขันมึงจะพ่อลูกกูจะประสานเมียมึงให้ ขันมึงเอาเบอร์เมียมึงไว้ให้กู แต่มึงต้องสัญญาว่าต่อจากนี้ไปมึงต้องเป็นคนดีของสังคม ดีต่อโตเจ้าของน้ำดีต่อใจเจ้าของน้ำมึงถึงแม่มือหนึ่งมึงยืนอยู่ในสางห่างๆมึงไม่มีใครเห็นมึงเลยขันมึงเห็นซัว มึงก็เห็นตัวมึงเองใจมึงเห็นมึงเองขันมึงเห็นดีก็บ่จำเป็นไปเห็นหูก็หูด้วยใจเขาเองไง เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ไปมึงเป็นคนดีให้ได้อย่างที่อ้ายบอกมึงว่า กิน มึงอย่าให้เรากินมึงมึงกินได้แค่เราแต่มึงอย่าเอาเรากินมึง มึงหูจักเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เข้าใจปะ
ครับผม
เฮ็ดโตให้มันดีมือนึง ชีวิตมึงดีขึ้นลูกก็พร้อมจากพ่อหน้าพ่ออยู่แล้ว สายเลือดมันข้นกว่าน้ำอยู่แล้วมึงเข้าใจปะ
ครับ
เขาต้องการที่จะพ่ออยู่แล้วล่ะขอให้พ่อเขาน่ารัก มึงสัญญากับอ้ายได้ไหมว่าต่อจากนี้ไปมึงจะเป็นคนดีขึ้น
ครับผม ครับ
จะเลิกเราได้วะ
ครับผม
เลิกเราวะมึงอยากเลิกเราวะกูจะให้มึงออกเราตอนนี้เลย เลิกได้วะ
ลดลงก่อนได้อยู่ครับผมพอ
หักยังไม่ได้แม่นวะ
ครับผมหักดิบเลยยังไม่ได้ครับ
หักดิบยังไม่ได้
ครับผม
ลดลง
ครับ
จากเรากลมหนึ่งกินหาคนเหลือกลมหนึ่งกินผู้เดียวเนาะลดลง
บ่ครับ
<laughs> อ่ะเอาเป็นว่าตัวสงก็คือมารอบนี้ก็สิมาขอเงินค่ารถได้เพื่อจะเดินทางกลับรถไฟ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้จะให้ส่งค่ารถนะกูจะให้เงินมึงติดโตแล้วกูจะไปส่งมึงขึ้นสถานีรถไฟพร้อม
ครับผม ครับ
ออกจากบ้านเกิดเมืองนอนกูอุบลราชธานีและทงหน้ากูนี่ที่มีปูยากูอยู่นี่ขออย่างเดียวให้เป็นคนดีเงินบาทหนึ่งที่กูให้มึงไปกูวนมันหามาได้ง่ายๆมึงต้องเห็นคุณค่าของเงินกูนำได้เงินค่ารถจากกูออกจากกูไปต้องเป็นคนดีเท่านั้น
ครับ
ถ้าสร้างประโยชน์บ่ได้มึงจะสร้างปัญหาให้ไผ ลูกผู้ชาย ฮ้องไห้ออกมา ขันมึงว่ามันมีความอัดอั้นในใจมึงฮ้องให้กูเห็นเลยต่อจากนี้ไปอย่าไปไห้อีก ไห้มือนี่ มีหยังจะขอโทษพี่น้องเฮาบ่ที่หมู่บ้านที่แสดงกิริยาวาจาบ่ดี
ครับผม
เว้า
ก็ขอโทษที่เฮ็ดนิสัยบ่ดี มาณสถานที่ของอ้ายเพิ่น ทำตัวแบบนี้ก็สิบ่ให้มีเกิดขึ้นกับที่ใดอีกครับผม
จะตั้งใจทำงาน
ครับ
เฮ็ดตั้งใจเฮ็ดงานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่ามื้อนี้อ้ายจอนนี่ สิให้ค่ารถ แล้วเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวอ้ายแล้วภารกิจครอบครัว มึงนั่งถ่าอ้ายก่อนเนาะ
ครับ
อ้ายสิเข้าไปร้านจอนนี่แซ่บ พอดีอยู่วาริน กูจะไปส่งมึงสถานีรถไฟวาริน
ครับ
แล้วกูจะเอาเงินค่ารถไฟให้มึง
ครับ
ให้มึงได้กินข้าวกินน้ำ เดินทางไปเฮ็ดงาน ไปสู้ชีวิต ไปเฮ็ดประโยชน์ดีๆ ต่อสังคม
ครับ
นะ มึงกับกูมันบ่ต่างกันดอก เส้นทางการต่อสู้กูแฮงคักกว่ามึง กูมายืนอยู่จุดนี้ได้ มึงฮู้บ่ ชีวิตครอบครัวกูบ่ได้มีหยังให้กูเลย กูสู้เอาจนได้มันทุกมื้อนี้ แต่บนวิธีเส้นทางของการสู้ มันต้องครองตน ครองคน ครองงานให้ดี แดกเหล้ามึงกับกู มึงแดกบ่ส่ำกูดอก กูกินเหล้าอะ กูกินคักกว่ามึงอีก แต่เป็นหยังกูคือบ่มีเกิดปัญหา บ่เคยเอะอะโวยวาย บ่เคยเมาแล้วอาละวาด ยกปืนกลางทั่วกลางตลาดกลางตะลี่ บ่ได้ว่าไปขอเบ่งกินฟรีตามร้านเหล้า ก็เพราะการครองตนไง
ครับ
กินเหล้าคันฮู้จักความรับผิดชอบ มันก็บ่เป็นปัญหาต่อไผ แต่คันผู้ใดมีปัญหากับเฮา ก็พร้อมใส่มันเลย
ครับ
ตามนั้นเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปเฮ็ดปัญหากับไผ มึงกินมอๆ แม่ๆ มึงอะ บ่มีไผเป็นเดือดร้อนนำมึงดอก กินแล้วก็ฮู้จักเฮ็ดเวียก เอา อ้ายเป็นกำลังใจให้
ครับ
นั่งพักผ่อนถ่ากู กูแล้วเวียก จั่งไปนำกู
ครับ
เอา ก็เอาเป็นว่าหัวตะพานคนนี้ ขอโทษพี่น้องเฮาหัวตะพานเนาะ
ครับผม
ที่เฮ็ดโตบ่ กิริยาวาจาบ่ดี เมาเหล้าในทุ่งนาผม สุดท้ายผมก็ให้โอกาส ให้กำลังใจ ให้อภัยนะ ก็ให้อภัย ถึงสิ่งเมื่อวานก็อ้ายมองว่าโฟกัสเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่มึงหลุด
ครับผม
เป็นช่วงเวลาหนึ่งของมนุษย์ทุกคนที่มันหลุด คือจั่งกู กูบางครั้งกูก็ต้องมีบ้าง
ครับ
มันมีความเครียด ความเครียด ความบั่นทอนจิตใจ ความสะสมหยังหลายๆ อย่าง มันอาจจะฟิวส์ขาด
ครับ
นะ แต่สำคัญสุดคือการให้อภัยกัน
ครับผม
ให้กำลังใจกันเนาะ
ครับ
อ้ายเป็นกำลังใจให้มึงเด้อ
ครับผม
มึงชื่อเล่นชื่อหยังกันนะ
ออฟครับ
เอาขอแบบเท่ๆ แบบเมื่อวานอีกรอบดิ
บ่มีแล้วครับ
<laughs> ครับ ก็บ่เป็นหยังน้องนุ่งเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าให้โอกาสกัน ก็ให้กำลังใจกัน สุดก็ประสงค์ก็คือจะมาขอเงินค่ารถผมเดินทางต่อไปหาเฮ็ดงานต่ออยู่แก่งคอย ก็ให้กำลังใจน้องมัน ก็บ่ซ้ำเติม บ่ ชีวิตคนเฮาอย่าบ่เหยียบย่ำกันนะครับเนาะ สำคัญที่สุดคือการให้อภัย ด่าก็คือด่า สอนก็คือสอน กำลังใจก็คือกำลังใจ นี่คือวิถีของผม ยามผมด่าผมก็ด่า ยามผมให้โอกาสผมให้โอกาส ยามผมสอนผมก็คือสอน ยามผมให้กำลังใจ ผมก็เติมเต็มรอยยิ้ม เติมเต็มความสุข สุดท้ายนี้ขอทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ มึงหวัดดีเพิ่น
ครับ
สวัสดีครับ